สวัสดีค่ะ พบกับช่องเต็งตองชาแนลอีกแล้วค่ะ อี พี สองจ้า วัดแสนสุขจ้า เที่ยววัดกันจ้า ได้จ้าวิวงามงามสวยงาม กับบรรยากาศที่ ร่มรื่นที่เราคิดว่ามันจะฮ้อนนะจ๊ะแต่มื้อนี้ก็สดชื่นเลยจ้ะบ่ฮ้อนพอดีเลย ก่อนจะไป เติมพาก็ทำบุญก่อนจ้ะนี่ก็คือทำบุญอาหารปลาอาหารปลาอยู่ไหนจ้าปลา ปลาไม่มี โอ้ยมีปลาแล้วอาหารอะไรอยู่ไหนโน่นไปหยอดแล้วโน่น ไปหยอดโน่น ไปหยอดตู้เลย อ่ะ มีมีเหรียญอะไรเหรียญหยอดมา เขาหยอดเหรียญหรือว่าอะไรกระปุกมา หยอดเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน หยอดให้อาหารปลา
เยอะอยู่นะสิบบาทตอนแรก
ยี่สิบบาท จ้ะชม ปลารอกินปลารอกิน นกพิราบนกพิราบก็รอรอกินเหมือนกันจ้ะได้แล้ว
ยี่สิบบาท
โอเคค่ะ อ่า เล็บ
โอ้โห
เออ
โอ้
นกบินมาแล้วนกบินมาแล้ว
บาดไปไกลลูกบาดไปไกล
นกมันคอยโฉบอ๋อนกก็คอยกินเหมือนกัน
ปลาสวาย ปลาสวาย
นกพิราบก็รอกินเหมือนกัน
มามาแล้วจะลงไปกิน
อืม อ่าตัวใหญ่มากปั๊บบินรับเลย
น้องก็รอกิน
นกพิราบก็รอไงบินโศบ
น้ำมันน้ำมันลดลงนะลูก
น้ำลดลง
ปลามันก็คุยใหญ่เลยสวาย
บรรยากาศ วัดแสนสุข นี่จ้ามาชม วัดแสนสุขจ้า ตามนะจ๊ะก็จะมี นี่จ้ะขออนุญาตถ่ายด้วยนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ ท่านเปิดเนตรเรียบร้อยเตรียม อธิษฐานได้เลยนะคะขอพรท่านเลยค่ะ ขอพรได้เลย มามาช่วงก็จะ ก็เว้นบ่ค่อยหลายยังเว้นนี่มาแรงอ่ะคนหลายเลยจ้ะนะมา ยังมาแรงคนจะย่างหลายขึ้นมาหลาย วัดแสนสุขอยู่ตรงข้ามกันกับวัดไอ อันนี้เป็นวัดใหม่ค่ะเป็นวัดใหม่คือกันแสนสุขคือกันจ้ะมันจะมีตรงที่วัดเปรตนั่นอีกอย่างหนึ่ง อีกข้าง นี่จ้ะความสวยงาม ชมความสวยงามให้ภาพบรรยายต่อเลยจ้าภาพบรรยายเลย พาไปดูข้างในนะจ๊ะ จ้า ตรงข้าง ไม่มีอะไร มันเป็นคลองน้ำเฉยๆเป็นคลองน้ำเฉยๆอาฟินไม่มีอะไร นี่เดี๋ยวจะพาไปดูขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนไปดูข้างในเลย ไปไหว้ข้างในเลยจ้ะ อืมเดี๋ยวพักชมบรรยากาศ นี่จ้ะ สูงสูงไปเรื่อยๆสูงไปเรื่อยๆเลยจ้ะบรรยากาศ ข้าง จะเป็นรอบข้างจะเป็นเขาจะเป็นภูเขาจ้ะ ภูเขาข้างล่าง ติด สวยงาม จะเป็นโบสถ์ทางเข้า เป็นทางเข้าที่เป็นเหล็ก ต้องถอดรองเท้าเข้าไปไหว้ถอดหมวกก่อน นี่จ้ะ นี่อันนี้คือข้างใน ข้างในเข้ามาจะร่มรื่นมาก นี่จ้ะรอบด้านข้าง ให้ดูข้างบนเลยจ้ะ บนฟ้าเลย สวยงามมาก พื้นจะเป็นไม้ จ้ะ อธิษฐานได้เลยนะคะ คำขอ พระรัตนตรัย คำบูชาพระรัตนตรัยพระ สวยงามมาก อันนี้คือวัดแสนสุขจ้ะวัดแสนสุขที่ ด้านนอกเดี๋ยวถ่ายด้านนอกนะ บรรยากาศ สวยงามมาก คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเต็งตอง Channel ด้วยจ้าฝากช่องเต็งตอง Channel ด้วยนะคะ